สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงดวงของเดือนเมษายนนะคะ เพราะว่าคิดว่า มายเลิฟ เจ ดูไปแล้วสาม สามเดือนเนาะนะคะ ก็คือมกรากุมภามีนา ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปย้อนดูเนาะ แล้วก็ ทุกคนก็คง ที่ติดตามเนาะก็คงจะได้เห็นนะคะ ในการ ทำนายของ มายเลิฟ เจ เจ เนาะ ก็คือทำนายเป็นเขาเรียกอะไรเก็บสถิตินะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ ก็คิดว่าตัวเองเรียนในด้านนี้ก็เลยอยากจะเอามาทำเป็นคลิป แล้วก็ ลงในช่องทางของตัวเองเนาะว่าสิ่งที่เราเรียนมาในการคำนวณในการทาย มันจะเป็นยังไงในอนาคตใช่ไหมคะ ก็เลยลงคลิปไว้เพื่อ ให้ได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดถึงสิ่งที่เรามองเป็นตัวเลขในพื้นดวง ของเดือนหรือของปีหรือของคนที่เกิดนะคะ มันจะเป็น ลักษณะแบบไหนเราก็จะเก็บสถิติไว้นั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้เราก็จะมาต่อของเดือนเมษานะคะ เพราะว่า เมษา ก็จะเป็นเดือนที่ เขาเรียกอะไร เดือนที่มีไฟเยอะอีกเดือนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ทุกคนเนาะ เป็นเดือนที่มีไฟ เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่ จะเกิดการครอบครัว ไม่ค่อยไม่ค่อยลงรอยกันนะคะ พ่อ พ่อลูกก็จะไม่ค่อยถูกโฉลก คือจะทะเลาะกันบ่อยนะคะเนาะ พ่อลูกทะเลาะกัน ครอบครัวไม่สมหวัง เกิดการหย่าร้างอะไรพวกนี้ ในเดือนเมษาก็จะมีข่าวเกี่ยวกับคนดัง ดารานักร้อง นักแสดง หรือคนดังๆในสังคมนี่แหละค่ะ ก็จะมีการ หย่าร้างกันเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ สิ่งที่ทำนายนี้ก็คือทั่วโลกนะคะ ไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยก็คือมันเป็น เขาเรียกเดือนของ ของทั่วโลกนะคะเนาะ ใน เขาเรียกวันเดือนปี ที่ทั่วโลกใช้กันนั่นแหละค่ะ ก็คือ พูดถึงว่ามันจะมีเหตุลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น ในเดือนเมษายนนะคะ ก็เรื่องฟืนไฟก็คงต้องระวังกันต่อไปนะคะ ยิ่งเมืองไทยเราเดือนเมษายนนี้จะเป็นเดือนที่ร้อนมากเนาะนะคะ ขนาดเดือนมกรานะคะ เป็นเดือนที่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เป็นอากาศที่ มันไม่มีฝนไม่มีอะไรเนาะนะคะ เป็นอากาศที่แห้งหนาว มันก็เกิด การเผาไหม้อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเนาะ อย่างเมืองไทยของเรา ก็ยังเขาเรียกอะไร ยังดับได้ไม่หมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไหม้เป็นทางยาว ก็ดับกันอยู่ใช่ไหมคะทุกคน ถ้าใครติดตามข่าวก็จะได้เห็นนั่นแหละเนาะ ใกล้ๆกับเขาใหญ่นั่นแหละค่ะเนาะ แต่มันไม่ใช่อยู่ในตัวเขาใหญ่เนาะ เพราะมีท่านหนึ่งออกมาเขียนเพจไว้แล้วว่ามันไม่ใช่อยู่ในเขาใหญ่ มันอยู่ออกไปไกลเหมือนกันนะคะ ก็คือไกลไปหน่อยนึงอะ ตาม อุทยานอุทยานแห่งชาตินั่นแหละค่ะ แล้วก็ไหม้เป็นทางยาวกันไปนะคะ ก็คือดับอยู่ตอนนี้เนาะ ก็ขอให้ดับได้แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มีอะไรที่สูญเสียเนาะ อย่างอย่าง อเมริกานี้ก็คือไหม้ยันบ้านเรือนของคนใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าเมืองไทยของเรามันยังเป็นไหม้อยู่ในป่าอยู่เนาะ มันไม่ได้เข้ามาในบ้านเรือนของคน อันนี้แต่จะไหม้ป่าหรืออะไรมันก็คือความสูญเสียนั่นแหละค่ะ เพราะว่าป่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ ทรัพยากรหรือ สิ่งแวดล้อม มันอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดไฟไหม้ป่าไปอย่างนี้ก็เป็นป่าหัวโล้น มันก็ไม่ดีใช่ไหมคะ มันก็เป็น ต้นน้ำอะไรพวกนี้เวลาฝนตกมามันก็กักน้ำไม่อยู่ เพราะว่า ต้นไม้อะไรมันก็หมดไปนั่นแหละค่ะเนาะ คือรากไม้มันก็ไม่สามารถที่จะดูดซึมน้ำได้ ถ้าเรามีป่านี่เวลาฝนตกเนี่ย รากไม้ที่เป็นต้นไม้พวกนี้ก็จะช่วย ดูดซึมน้ำนั่นแหละค่ะ มันก็จะไม่เกิดอุทกภัยมากใช่ไหมคะ ถ้าอย่างเราเรายังมีป่าเยอะเนาะ ถ้าเมื่อไหร่ป่ามันให้หายไปอย่างเงี้ย เวลาฝนตกมามันก็ไม่มีสิ่งที่จะ ดูดซึมน้ำนั่นแหละค่ะเนาะ หรือเขาเรียกอะไร ไม่ให้มัน เป็นอะไรอุทกภัยเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะมีรากไม้ที่ดูดซึมน้ำช่วยยึดเหนี่ยวดินไม่ให้มันทรุดตัวนั่นแหละค่ะเนาะ ถ้าฝนตกมากๆดินมันทรุดอะไรเงี้ยมันก็ ทำให้น้ำไหลหลากนั่นแหละเนาะ แต่ว่าในเดือนเมษายนนี้ก็จะเป็นเดือนของไฟนั่นแหละค่ะเนาะ เกี่ยวกับไฟมากกว่าน้ำนั่นแหละค่ะเนาะ ถ้าเป็นเดือนหน้าก็จะเป็นน้ำนะคะสำหรับ ที่มาเลิฟเจดูไว้เนาะ ก็คือเดือนหน้าจะเป็นน้ำมากกว่านะคะ ของเดือนกุมภาเนาะ ก็ให้ระวังคนใกล้ชิด นั่นแหละค่ะเนาะระวังคนใกล้ชิด บริหารอะไรผิดพลาดอะไรมรสุมรุมเร้านะคะ จากดีเป็นร้ายมันก็จะเกิดขึ้น ใน ในครอบครัวหรือว่า สังคมนั่นแหละ มันก็เป็นปกติเนาะเรื่องธรรมดานะคะ ในส่วนนั้นแต่ว่าก็ให้ระวังในในส่วนที่มันจะเกิดนั่นแหละค่ะเนาะเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับ การดื่มมึนเมาก็ไปทะเลาะกันเยอะแยะนะคะ ในในใน เดือน กุมภาพันธ์เนาะ อันนี้แล้วก็ถ้าเป็นคนที่เกิดเดือน เดือนเมษาเกิดวันที่หนึ่งนะคะ อันนี้ มายเลิฟเจ ก็จะทำนายเป็นของ ของคนที่เกิดวันที่หนึ่งเดือนเมษา นะคะ ปีสองพัน ห้าร้อยห้า ห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยไม่ไม่ใช่สิห้าร้อยหกสิบแปด สองห้าหกแปดเนาะเมืองไทยเรานะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสองพันยี่สิบห้านะคะ ก็คือจะดูว่าเด็กที่เกิด ในวันนี้นะคะ ในวันนี้ แล้วก็ ในปีมะเส็งนะคะ เขาเรียกไม่เกิด ไม่เกิด เขาเรียกอะไรนะ เดือนวันที่หนึ่งเดือนเมษาปีมะเส็งแล้วกันนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ รวมถึงปัจจุบันหรือคนที่มีอายุมาก ก็ดูทายไปหมดนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ที่หนึ่งของเดือนเมษาแล้วก็ปีมะเส็งนะคะสำหรับคนเกิดปีมะเส็งเนาะ ก็คือเดือนมกรา เดือนเมษา นะคะ เดือนเมษา วันที่หนึ่งเมษา ปีมะเส็งนะคะ ก็คือวันอังคารสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนาะ มายเลิฟเจง่วงนะคะ พูดแล้วงงนะคะ อ่ะ ก็คือ เป็นคนที่ เกิดมาก็คือเก่ง เก่งในด้าน คอมพิวเตอร์ การงาน เจ้านายรักเมตตานะคะ อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ แต่ว่าชอบการพนันนะคะ เป็นคนที่ชอบการการพนัน แล้วก็ ชอบของมึนเมา เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะ โทษทุกอุปสรรคมากมายนะคะ ใน ในช่วง ในช่วงเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิด วันที่หนึ่งเดือนสี่นี่นะครับ ก็จะเป็นคนที่ มีมีความทุกข์ในปีนี้เนาะก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้แล้วกันนะคะ ไม่ค่อยถูกโฉลกกับพ่อเท่าไหร่นะคะ แต่ทำอาหารเก่งเนาะเป็นคนที่ชอบทานอาหาร ชอบชิม ชอบทำอาหาร นะคะ เดินทางบ่อยๆ มีโชคลาภเข้ามา แต่ได้มาแล้วเสียไปนะคะ เก็บไม่ค่อยอยู่เนาะ ที่อยู่อาศัยก็ มันไม่ค่อยดีนะคะ ที่อยู่อาศัยให้ย้ายที่ให้ย้ายที่ ย้ายที่พักย้ายที่นอน ถ้าย้ายไม่ได้ก็ให้หมุน หมุนที่นอนหรือเคลื่อนที่นอนหน่อยหนึ่งน่ะ ออกไปแล้วก็ ให้ระวังเรื่องน้ำการตกน้ำการ ไปเที่ยวและตกน้ำอะไรพวกนี้ให้ระวังนะคะ แล้วก็เรื่อง เรื่องปอดนะคะ เกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับ เครื่องเครื่องในของเราเนาะเวลาเรากินอาหารหรือ ไปเที่ยวแล้วไปกินอาหารอะไรมาเนี่ย อาหารจะเป็นพิษนี่ก็ต้องให้ระวังมากๆนะคะ เกี่ยวกับเลือดภายในพวกปอดพวกเครื่องในของเรานี่แหละค่ะ เวลาเราไปทำอะไรหรือ เจ็บไข้ได้ป่วยมันจะไปส่วนนั้นมากกว่านะคะ มันจะไม่ได้เป็นอย่างอื่น มันจะเป็นอยู่กับข้างใน เกี่ยวกับเครื่องในของเราภายในของเราด้วยนะคะ เกี่ยวกับเลือด เกี่ยวกับ ปอดม้ามอะไรพวกนี้นะคะ เวลาเราป่วยไข้ก็ให้ระวังพวกนี้นะคะ เขาเรียกอะไรปอดติดเชื้ออะไรพวกนี้นะคะ ก็ให้ระวังเนาะ แต่ว่าหน้าที่การงานเนี่ย จะดีเนาะสำหรับคน ที่ เกิดเดือนสี่ปีมะเส็งนะคะ เกิดเมษาปีมะเส็งนี่แหละค่ะเนาะ เจ้านายรักอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ จะได้เลื่อนขั้นนะคะสำหรับคนที่ที่เกิด ในในเดือนนี้นะคะ ได้เลื่อนขั้นใน ในหน้าที่การงานเนาะแต่ว่าความรักไม่ค่อยสมหวังนะคะ ความรักไม่ค่อยสมหวัง ใครคิดจะแต่งงานในปีนี้ก็งดไว้ก่อนนะคะ ไม่ไม่ไม่ค่อยถูกโฉลกเนาะกับคนเกิด เกิดวันอังคาร ปีมะเส็ง เดือนเมษานะคะ นี่ก็ให้ระวังแล้วกันเนาะ เพราะมันเป็น ปีนี้ถึงอยากจะแต่งมันก็ไม่สมหวังนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ดึกแล้ว <laughs> มายเลิฟเจง่วงนอนก็จะไปนอนเนาะใส่ชุดนอนไว้แล้วนะคะ นี่คือชุดนอนนะคะ ทุกคนชุดชุดนอนของคนที่เขาเรียกอะไรทาน เราคนไทยเนี่ยใส่เสื้อผ้านอนนะคะ ยิ่งมาอยู่หน้าหนาวเนี่ยขาดไม่ได้มายเลิฟเจต้องใส่เสื้อแขนยาวนอนนะคะ นอนตัวเปล่าไม่ได้เนาะอุ้ยหนาวมากนะคะ ติดเสื้อผ้านอนเนาะบ้านเราก็คือ มันไม่ได้เปิดแอร์ร้อนจนกระทั่งต้องใส่ชุดธรรมดานอนเนาะอันนี้ก็จะใส่เสื้อพวกนี้นอนนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ